อาจารย์ครับถ้านับจริงๆตอนนี้เหลืออีกแค่3วันเท่านั้นโอกาสเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์แล้วหรือไม่ครับเรื่องของการประสานส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนครับอาจารย์ครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าก็ถือว่าน้อยเต็มที
ครับ
เป็นโอกาสที่ลิบหรี่
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงการจับกุมผู้ต้องสงสัยเนี่ยในชั่วโมงแทบจะสุดท้ายนะครับถ้านับถึงเรื่องของการเดินทาง
ครับ
ที่จะต้อง พากลับเข้ามาเข้าสู่กระบวนการก็จะต้องบวกออกไปอีกนะครับแต่ว่าการจับกุม ผู้ต้องหา หลบหนีคดี ทั้งหมดทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทั้งมีข่าวว่าไปอยู่ต่างประเทศบางส่วนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ครับคุณ
ครับ
อนุชาครับคุณสุชัยครับแต่ว่าอาจจะต้องมีขั้นตอนวิธีการพิเศษในส่วนของที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของไทยก็คงจะต้องมีการเตรียมการให้ดีกับทางศาลนะครับหรือว่าทางตำรวจที่จะต้องเร่งรัดเอาเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมให้ทันเวลาก่อนที่จะสิ้นอายุความครับ
ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์ครับนอกจากช่องทางของการประสานส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนผ่านอินเตอร์โพล การออกหมายแดงแล้วเนี่ยมันยังมีช่องทางอื่นๆที่มันสามารถที่จะร่นกรอบระยะเวลาในการดำเนินการอีกไหมครับ
มีครับจริงๆการออกหมายแดง แล้วก็ให้ทางตำรวจอินเตอร์โพล ไปหาตัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นส่วนที่เป็นทางการที่เป็นระบบหมายความว่าทางส่วนตำรวจในประเทศนั้นๆก็อาจจะไม่รู้ว่าที่อยู่ของคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนการออกหมายแดงก็คือการขอให้เขาช่วยหาช่วยจับแต่ถ้าเราส่งสัญญาณให้ชัดเจนว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับและเข้าสู่กระบวนการแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตามถ้าจะใช้กฎหมายในส่วนวิทยาส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก พอสมควรเมื่อจับได้แล้วทางฝ่ายที่ถูกจับก็อาจจะร้องศาลทันทีว่าเขาป่วยนะครับ
อืม ครับ
ก็หรือว่าเป็นคดีการเมืองหรือว่าส่งกลับมาแล้วไม่ปลอดภัยศาลก็จะไม่อนุญาตแล้วตรงนั้นก็จะต้องใช้เวลาหลายเดือนในการต่อสู้กันเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็ไม่น่าจะ ได้ผล แล้วนะครับในช่วงนี้สำหรับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนผ่านทางสนธิสัญญานะครับส่งผู้ร้ายข้ามแดนอย่างที่เราทำกันโดยปกตินะครับกับประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะ2ประเทศที่มีข่าวและเราก็มีสัญญาตรงนั้นด้วยครับ
ครับ อาจารย์ถ้าสุดท้ายแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือคดีหมดอายุความไปโดยที่ไม่สามารถนำตัวผู้ถูกกล่าวหามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้มันส่งผลอย่างไรเอาในแง่ความมั่นคงภายในประเทศครับอาจารย์มันเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วมันส่งผลอย่างไรครับ
ใช่ครับมันก็ส่งผลทั้งระบบเลยนะครับทั้งในพื้นที่ทั้งต่อประเทศแล้วก็ภาพลักษณ์ต่อนานาชาติแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยมันมีอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นช่องทางพิเศษจริงๆแล้วเราก็ทำได้และเคยทำมาก็คือการจับแล้วก็
ครับ
แลกตัวนะครับ
อา
บุคคล ที่เราจับแบบต่างตอบแทนระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
ครับ
นะครับอันนี้เราทำได้และเคยทำแต่ว่าต้องอาศัยความสามารถของหน่วยงานต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศนะครับแล้วก็จะต้องระมัดระวังไม่ไปละเมิดสิทธิ์เพราะว่าผู้ที่ถูกจับจะไม่สามารถร้องนะครับแล้วก็ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติจะต้องดูกติกาสากลตรงนั้นให้ดีด้วยแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
ยกตัวอย่างว่าถ้าเราสามารถจับบุคคลที่หนีไปได้ภายในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จับตัวขึ้นเครื่องบินส่งมาได้เลยครับ
อา
เมื่อเร็วนี้ก็เข้าศาล
ครับ
ครับ
ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องต่างตอบแทนในอนาคตหรือว่าพร้อมๆกันซึ่งเราก็เคยทำมาแล้ว
ครับ อืม อืม
ที่ตามแนวชายแดนก็มีนะครับว่าเราก็จะ
ครับ
ครับ
ส่งคนที่เขาต้องการเนี่ยกลับไป
อืม
อาจจะต้องเป็นคดีที่เป็นคดีอาญานะครับแล้วก็ไม่มี บางอย่างอย่างเช่นว่าไม่มี เรื่องของโทษประหารชีวิตในบางประเภททั้งหมดเหล่านี้ก็สามารถตกลงคุยกันได้ไม่ผ่านกระบวนการศาลครับก็ทำได้ในเวลาที่เหลืออยู่
ครับ ครับ
2-3 วันครับ
คำแนะนำของอาจารย์เนี่ยมันต้องอาศัยความจริงใจของรัฐบาลด้วยอาจารย์มองว่ามันเป็นไปได้ไหมครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
อย่าง ครับ
ครับครับนอกจากความจริงใจแล้วต้องรับผิดชอบนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับในอนาคตถ้าใช้ช่องทางพิเศษส่วนใหญ่ก็จะใช้กับผู้ร้ายที่เป็น
ครับ
คนสำคัญในเรื่องของคดีก่อการร้ายนะครับทุกคนคงจำได้นายฮัมบาลี
อืม
ครับ
นะครับที่วางระเบิดที่บาหลีโดนจับได้ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ส่งตัวให้กับสหรัฐแต่จำคุกที่คิวบานะครับอันนั้นก็เป็น นายวิกเตอร์บูธนะครับ ผู้ค้าอาวุธคนสำคัญของโลกและอีกหลายคนที่ไม่รู้จักกันเป็นชื่อกันนะครับก็มีกระบวนการเหล่านี้รองรับอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าใช่ครับจะต้องอาศัยความตั้งใจความรับผิดชอบแล้วก็ต้องระมัดระวังต้องคิดถึงสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องคดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ครับช่องทางพิเศษการแลกตัวผู้ต้องหากัน อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับมันใช้ขั้นตอนหรือว่าใช้กรอบเวลาสักเท่าไหร่3วันเนี่ยพอไหมครับอาจารย์ครับ
พอครับวันสองวันก็พอครับ
ครับ
รัฐบาลก็เคยทำมาแล้วรัฐบาลหลายประเทศก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับแต่ว่ารัฐบาลที่เป็นประเทศประชาธิปไตยก็อาจจะเป็นกังวลเพราะอาจจะอยากพึ่งพาระบบศาลมากกว่าแต่ก็เคยทำทั้งสหรัฐทั้งมหาอำนาจหลายประเทศก็เคยทำกันมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาจริงๆก็ยังไม่ถือว่าเป็นข้อจำกัดทั้งหมดนะครับแต่ว่ากระบวนการปกติรวมทั้งการยืด
อืม ครับ ครับ
หรือการแก้ไขการออกพรก
ครับ
ยืดอายุความต่างๆนะครับก็จะทำยากแล้วนะครับแต่
ครับ
ครับ
ยกเว้นการกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมปกติโดยการจับผู้ต้องคดีนะครับส่วนผลกระทบเนี่ยนะครับถ้าจับไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้
ครับ อา
คุยกันก็แน่นอนความเชื่อมั่นในพื้นที่นะครับวัฒนธรรมนะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับ อืม
นะครับที่ไม่ยอมกันก็จะทำให้ เกิดความระอุขึ้นมาอีกนะครับความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของ
ครับ
ทั้งผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหา
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ มันไปยึดโยงกับพรรคการเมืองที่รับผิดชอบทั้งในอดีตปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็จะไปเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมก็พูดว่าทั้งระบบครับคุณ
ครับ
นุชาครับ
ครับนอกจากมิติเรื่องการเมืองเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนในพื้นที่หลายๆคนเชื่อมโยงแล้วก็วิเคราะห์ไปถึงสถานการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างบ่อยค่อนข้างถี่ครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเชื่อมโยงถึงกันด้วยไหมครับรวมไปถึงสถานการณ์หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าคดีเนี่ยหมดอายุความโดยที่จำเลยหรือว่าผู้ต้องหาไม่ได้แสดงตัวไม่ได้ปรากฏตัวต่อศาลหรือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันจะส่งผลให้สถานการณ์เนี่ยมีความรุนแรงหรือว่าอ่อนไหวมากขึ้นไหมครับ
ครับคุณอนุชัยครับคุณอนุชาครับผม ได้มีโอกาสทำวิจัยและพูดคุยกับกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวอยู่ในกระบวนการโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
นับร้อยคนนะครับโดยการสนับสนุนของสำนักงานสภาวิจัยแห่งชาติ
ครับ
ก็เข้าใจเลยนะครับว่าเรื่องเหล่านี้ความไม่ยุติธรรมเหล่านี้ที่อยู่ในระบบเราเนี่ยถูกยกขึ้นมาในการสัมภาษณ์ว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ
อืม
นะครับที่ทำให้เขาเข้าไปร่วมกระบวนการนะครับหรือว่าทำให้เขาออกมาจากกระบวนการถ้าหากว่ามี เรื่องของการยุติธรรมแบบเปลี่ยนผ่านการรองรับนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงการเมืองนะครับแม้แต่ในเชิงอาญานะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญซึ่งจริงๆก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมานานอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้ก็เป็นความชัดเจนแต่ว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่ก็คือจุดการเฝ้าระวังนะครับ ในช่วงนี้ เหตุร้ายเกิดขึ้นถี่ขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับและหลายฝ่ายก็ยอมรับว่าจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันก็อยู่ที่เราที่ต้องวางระบบป้องกันให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ในอนาคตการนำคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมหรือเปิดช่องทางใหม่ก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับที่จากประชาชาติช่องทางพิเศษถึงแม้ว่าจะเอาผิดทางกฎหมายไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ยังสามารถเอาผิดในแง่ของกฎหมายอื่นๆที่รัฐธรรมนูญรองรับไว้หลายมาตราได้เหมือนกันครับ
ครับอาจารย์สุดท้ายครับแสดงว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยเรื่องตากใบที่เคยเป็นเชื้อไฟความรุนแรงเมื่อ
อืม
20 ปีที่แล้วถึงแม้ตอนนาทีนี้ก็อาจจะเป็นเชื้อไฟใหม่ได้อีกถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีนะครับแล้วก็เชื้อไฟนี้ก็ไม่ใช่เป็นเชื้อไฟ ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นเชื้อไฟเดิมที่ปะทุขึ้นมาเป็นระยะระยะแต่ขณะนี้เราก็มีโอกาสที่จะเข้ามาจัดการกับเชื้อไฟนี้อย่างจริงจังเนื่องจากความเปลี่ยนตัวของสังคมและเราก็เห็นว่ามีบทเรียนในการเรียนรู้นะครับในการป้องกันหลายคดีในต่างประเทศอย่างเช่นกรณีสังหารหมู่ที่มหาลัยที่สหรัฐเมื่อ 54 ปีก่อนนะครับซึ่งรายละเอียดก็อยู่ใน ส่วนที่ผมได้นำเข้าไปในระบบให้กับคนได้อ่านนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าถึงกระบวนการทางกฎหมายจบไปแล้วแต่กระบวนการที่ทำอื่นเดินอยู่ทุกวันนี้แหละครับรวมทั้งการป้องกันแล้วก็การชดเชยและเยียวยาในหลายรูปแบบทำให้
ครับ
ความรุนแรงไม่ประทุกลับมาอีกในกรณีนั้นนะครับ 54 ปีผ่านไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ ถูกลงโทษนะครับหลังจากสังหาร นิสิตนักศึกษาไปเพราะว่ามีกฎหมายป้องกันนะครับ กองกำลังของสหรัฐในช่วงนั้นอยู่ในยุคสงครามเวียดนามและการต่อต้านสงครามเวียดนามโดยนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนเหล่านั้นก็สามารถถอดเอามาใช้กับเราได้ครับ
ครับ
คุณอนุชาครับคุณอุรุชัยครับ
ครับ
ครับ
แล้วครับช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ